ครับนี่สนับสนุน วันนี้ ขอบคุณครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ฝากน้ำพริกผมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ แม่ๆพี่ๆทุกคนด้วยนะครับผม แอปฟ้าเลยครับแอปฟ้าเลย ไม่ใช่น้ำพริกคนตื่นทำครับน้ำพริกฟอร์ดปกรณ์นี่แหละ เดี๋ยวสั่งอีกขอบคุณมากครับน่ารักมาก น้ำพริกหมดไป2กระปุกละ เอาจริงไหมทุกคนอุ้ยขอบคุณครับขอบคุณสำหรับของขวัญนะครับอุ้ยขอบคุณแม่วันนี้คือน้ำพริกเราอะ ถ้าแบบเราหิวข้าวมากๆอะเราสามารถกินน้ำพริกเล่นๆได้เลยเว้ยอร่อย จริง ขอบคุณครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ขอกิน ขนมจีนแป๊บหนึ่ง ขอกินขนมจีนแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะพูดเยอะๆเลยเพราะว่า กินแล้วมันพูดแบบ ไม่สะดวกขอแบบเหาะแป๊บหนึ่งก่อน เอาพูดจริงๆพี่แพดดี้แกออกเอาผาด1คันแล้วก็เหมือนรถอะไรนะ รถขนทุเรียนอีกคันหนึ่งอ่ะมันเป็นรถแบบ รถเล็กๆอ่ะที่ฟอร์ดเอาลงเมื่อวานอ่ะ มันเป็นรถเล็กๆอ่ะเหมือนรถ เขาเรียกว่ารถอะไรวะ แกซื้อจริงนะ เอาผาดก็ส่วนเอาผาดนะ บุ้ยขอบคุณครับพี่วันชัยน่ารักมากเลย รถบรรทุกเล็กใช่ เอาผาดก็คือมาส่งวันนี้ แล้วเหมือนตอนเย็นเนี้ยเหมือนไม่รู้ว่าเป็นรถที่ไปดูมาเมื่อวานไหมเมื่อวานที่ไปดูมานะครับ มันคนละคันมันคนละคันกันเอาผาดก็คือมาส่งวันนี้ครับ ใช่แล้ว เป็นรถคันเล็กๆสีขาวอ่ะ รถป๊อกป๊อก ก็คือไว้ไปขนทุเรียน ก็ต้องออกเพิ่มอีก พี่แพรรี่กำลังอาบน้ำอยู่ครับ เอาไว้เข้าสวนถูกต้องเพื่อนไทยเก่งนะเนี่ย เดี๋ยวพอขอกินข้าวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเมาเลยเดี๋ยวเมาแบบเยอะๆเลย ตอนนี้แบบ อย่าว่านะว่าแบบทำแบบอะไรอย่างเงี้ย พอดีแบบ ไก่มันอร่อยมันติดฟัน ตกลงเมื่อคืนผีอมไหม ตลกอะ นั่งซาเล้งกลับบ้านนะคะไม่ถึง100ลูก ได้ตั้ง50ลูกครึ่งหนึ่งก็ยังดี ปกรณ์เธอเมาส์เก่งนะทั้งผัวทั้งเมีย เดี๋ยวกินเสร็จก่อนเดี๋ยวเจอเลย ฝนตกไหมไม่ครับ วันนี้แบบฟ้าโปร่งมาก แต่เมื่อวานตกทั้งวันเลย กินข้าวหรือยังเจ๊ปอ กินข้าวหรือยัง จริงเหรอ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป นางรอง กำลังอะนางรองกำลังตั้งเขาค่ะคืออะไรอ่ะคือตั้งเขากำลังจะตกอย่างนี้เหรอครับ อ๋อส่งแล้วครับพี่วันชัยส่งแล้วครับ ส่งเรียบร้อยแล้วครับขอบคุณมากครับ วันนี้พี่แพทตี้ก็จะพาเด็กๆไป ทานข้าวนอกบ้านด้วยนะครับพาทีมงานไปทานข้าวนอกบ้าน ทุกคนคือ ในแอปฟ้าฟอร์ดอ่ะมันจะมี3คลิปอ่ะ ต้องให้คนเข้าถึง1,300,000อ่ะมันถึงจะได้โบนัสทุกคนช่วยผมหน่อยนะที่ผมไปแชร์ล่าสุดอ่ะ ถ้าถึงปุ๊บเดี๋ยวแจกน้ำพริก2ชุดเลย อ่ะ เดี๋ยวแจกน้ำพริก2ชุดเลยฟรีฟรี ไปช่วยหน่อยครับมันเหลืออีกคลิปละ200,000มันเหลือคนเข้าถึงอีกคลิปละ200,000เท่านั้น ถ้าผมได้โบนัสผมแจกน้ำพริกไปเลยสุ่มไปเลยสุ่มแจกไปเลย2บ้านเอาดิ ไม่รู้ว่ามันต้องทำยังไงถึงจะถึงเนี่ยมันขาดคนเข้าถึงอีก200,000ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ200,000อะไม่เยอะมากไม่น้อยมากนั่นแหละมันต้องทำยังไงฝอก็ไม่รู้ต้องกดไลค์กดแชร์หรือเปล่า พี่วิธีน่าจะอาบน้ำเสร็จแล้ว พี่แพรรี่ไม่แชร์ให้ เมื่อวานฟอร์ดแอบแชร์แล้วรอบหนึ่งแกลบ พี่ก๊อฟมาแล้วพี่ก๊อฟมาแล้วไปตอบกลับคอมเมนต์ก็ได้ครับเมนต์คนละ10เมนต์เพิ่มก็ได้ แล้วก็ แชร์ มันจะได้ไหมเนาะ อยากได้อ่ะคือมันได้เยอะอ่ะถ้ามันผ่านอ่ะ เอ้ย โทษนะครับ ทำงานไปด้วยแชร์ไปด้วย จะหมดแล้วเดี๋ยวจะได้เมาส์แล้วไปกอบมาถึงพอดี จะบอกว่าแกอกหักนะทุกคน พี่จ้ากินขนมจีน กินขนมจีน เอ้ยใส่ชุดนี้โคตรเหมือนแบบบริการดอะ
บอดี้การ์ด ได้ อีกหน่อยต้องไปตัดสูทแล้วมั้ง
เฮ้ย
ขับรถให้คนแบบว่าคุณหญิงคุณนาย
ขอบคุณครับ
นะ
เอ้ยพี่ตาซื้อของมาฝากด้วยนะฮะทุกคนนี่
แล้วก็โดนัทอีก
ฝากไปติดตามแอปฟ้าพี่ตาด้วยนะครับทุกคนใกล้จะผ่านแล้วนะครับ ใกล้จะผ่านแล้วขอบคุณครับนี่
ครับ
ก่อนที่เขากินข้าวแล้วลูกไป
ครับฝากกินขนมจีนแล้วครับแม่
กินขนมจีนอ๋อกินแล้วเหรอลูกไปเอามาแล้วเหรอ
ครับ ครับ
พอกินได้ไหม
หิว อดไม่ไหวอ่ะ
ปากอะไร
อดไม่ไหวก็เลยกินก่อน
เออก็หิวก็กินไปสิกับแม่
ได้อยู่แม่ได้อยู่น้ำยาไก่ แม่ทำเหรอ
น้ำยาตีนไก่
แม่ทำเหรอครับอุ้ย
ทำไม
อร่อยมาก
เธออีกแล้วเดี๋ยวฉันจะตีเธอให้ เธออย่ามายอปอปั้นอะไรให้มันมากมายนะเออ
แม่อร่อยมากจริงๆผมไม่เคยกินน้ำยาไก่ที่ไหนแบบอร่อยขนาดนี้
น้ำยาตีนไก่ก็คือว่าเราก็ทำใส่ปลาแล้วก็ใส่ตีนไก่
ใส่ปลาด้วยตีนไก่ด้วย
มันต้องใส่ปลา
ที่สุดแม่เอาจริงๆอร่อยมากแบบสามารถขึ้นห้างได้เลย
ก็แม่ไปชิมที่ห้างแม่ก็ไม่ได้คุยกับของเขาก็ทำของเขาก็สูตรใครสูตรมันเออ
อร่อยนะแม่แซ่บเลยอ่ะ
แล้วเอามาเท่าไหร่ไปเอาอีกทีเยอะแยะ
พอแล้วครับแม่เดี๋ยวพี่เขาจะพาไปข้างนอกด้วยแม่เหรอ
ก็เดี๋ยวรถมาก็ ไปกินกันข้างนอกอยู่
แล้วแม่ไม่กินเหรอครับ
กินเนี่ยแม่กินเนี่ยแม่จะอาบน้ำแล้วไป
โอเคครับ
ว้ายเธอ ไปเลยไปกินเถอะไปกิน
แม่สวัสดีค่ะ
เอา
ขนมจีนมาเลยเธอไป
เอ้ยยังไงคะ
สวัสดีครับ
ปกรณ์พี่แพรรี่อาบน้ำมาเหรอ
ฮะ
พี่แพรรี่อาบน้ำ
อาบแล้วอาบแล้ว
อาบเรียบร้อยแล้ว
แต่งหน้า
เอาได้ค่ะว่าอกหักยังไง
ไปกินขนมจีนก่อนเลยเธอ
ด้วย อกหักเหนื่อยเฮ้ยจะมาซบอกคนแถวนี้แล้ว
เอา เอ้ย
อยู่ไหนแม่ฉันอยู่ไหน
ไปเลยเอาของไว้ในบ้านแล้วไปกิน
อยู่หลังบ้าน
จริงจังด้วยนะน่ะอกหักจริงจังด้วยนะดูไปแล้วเนี่ย
ไปกินขนมจีนพี่ก๊อฟหลังบ้าน
ทุกคนเจ๊ก๊อฟอกหักครับ
เอาจริงเหรอ ไม่รู้เลย
จริงฝันเห็นแกโพสต์อยู่
อ๋อ
ของจริงอ่ะ เรื่องจริง กับ25ครับพี่ก๊อฟกับพร้อมกัน
ก็คือหลังจากที่
อืม
กับพร้อมกันกับพี่ไพลี่พี่ไพลี่ไปออกงานด้วยครับที่ สระบุรีหรือเปล่าเออ
สระแก้ว
เออสระแก้ว
สระแก้ว
อ๋อก็แสดงว่าใช่
ไม่สาย
ก็ไปพร้อมกันเลย
อ๋อพี่แพรรี่เขามีงานวันที่26ไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับก็กลับไป25 26
อืม
ไปเรื่อยๆครับ25 26ไปเรื่อยๆ
25 26ก็คือยาวเลยอ่ะพี่
อ๋อเอาง่ายๆก็คือหมายถึงไม่ก็คือหมายถึงว่าเราไปสระแก้ววันที่25
แต่เผื่อไปเที่ยวด้วย
ครับ
แล้วก็มีงานวันที่26แล้วเสร็จแล้วก็ไปส่งฟอร์ด
27
อืม
โอเค
ถูกถูกโอเค
ประมาณนั้น
พี่ก๊อฟอกหักจริงไหมเนี่ย โอ้ยคนดูเยอะจัง 1,700เอาพี่ตาฝากดิฝากดิ
1,700 อุ้ย
ฝากดิ
แต่เขาก็ไป
เดี๋ยวฝากไปแชร์ให้เดี๋ยวฝากไปแชร์ให้อีกคลิปหนึ่ง
ขอบคุณครับ
คลิปไหนก็ได้ใช่ไหมคะเดี๋ยวแม่ไปแชร์ให้ไม่ใช่ครับต้องเป็นคลิปที่ผมส่งไปในแอปเขียว มันเป็น 3คลิปครับถึงจะผ่าน
อืม
แต่ว่าใกล้แล้วครับเกือบจะผ่านแล้ว วันนี้เขาจะพาเด็กไปกินข้าวด้วยใช่ไหมครับ
วันนี้เหรอ ใช่น่าจะช่วงเย็น
เขาจะ โอเคได้ครับ
ช่วงเย็น ไปหาอะไรกินข้างนอกอะไรเงี้ย
พี่ดากินข้าวยัง
ยังเดี๋ยวไปกินขนมจีนกัน
ขนมจีนอร่อยมาก
แม่ทำแต่เช้าเลยอะ
โอ้โหพี่ตาหุ่นดีมาก คลิปไหนบ้างก็จะมีรูปครับเป็นรูป รูปเมื่อวานที่ลงอ่ะ ยืนอย่างเงี้ย หนึ่งรูปแล้วก็ ที่พี่เฟรดดี้กินข้าวหนึ่งรูปแล้วก็ คลิปตอนที่พี่เฟรดดี้ไปรับที่สนามบินหนึ่งคลิปแค่นี้ครับ ขนมจีนน้ำยาไก่ ขอดูหน่อยได้ครับ เดี๋ยวผมเช็คก่อนนะครับว่ามันจะผ่านหรือยัง แต่มันเหลือเวลาอีก2 วันอ่ะ ถ้าผ่านก็คือแบบดีเลยอ่ะ มันยังไม่ผ่านสักคลิปเลย เนี่ยขาดอีก แสนสองขาดอีก200,000เอง เดี๋ยวนะ ให้ดู ไงครับอันนี้หนึ่ง อันนี้หนึ่งโอ้ยไม่ใช่ แล้วก็อันนี้สอง แล้วก็อันนี้สามหมดแล้วครับ แค่นี้ ไม่เรียกแฟนมากินด้วยครับแฟนอาบน้ำอยู่ครับ ใช่ อร่อยมาก ที่สุดมากถึงมากที่สุดนะฮะ มาพร้อมแล้ว จะเมาแล้วนะ จะเมาแล้วทุกคนมาพร้อม แอปฟ้าชื่ออะไรครับชื่อฟอร์ดปกรณ์ครับแป๊บหนึ่งนะ <sighs> ยิ้ม ยิ้มหน้าตรงหน่อยค่ะ เม้นแต่ไม่แชร์ได้ไหมคะได้ครับได้ขอบคุณมากครับ อ่ะทุกคนเดี๋ยวมีเรื่องจะเมาส์พูดจริงอันนี้คือเรื่องจริงเลยนะครับ อยากรู้ไหมอยากรู้กดหนึ่งมาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง เดี๋ยวจะเล่าที่มาที่ไปให้ฟังว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังจริงละ คือมันเรื่องนี้มันมีที่มาที่ไปนะครับ เรื่องนี้มันมีที่มาที่ไป อ่ะเตรียมเลยนะครับอุ้ยขอบคุณสำหรับของขวัญด้วยนะครับ คืออย่างนี้ครับ มันมีวันหนึ่งที่แบบ โอ้จะพูดดีไหมวะ เดี๋ยวพี่แพรรี่ด่าอีก กลัวจัง หมาแกจะว่าไหมวะตลกอะ น้ำไม่คือไม่ใช่แม่แดงอันนี้คือจริงๆสาระแต่ว่าไม่อยาก แกจะอันนี้ป่าวะ <laughs> โอ้ย อ่ะคือมันมีที่มาที่ไปคือจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าให้พูดถึงอ่ะ น้ำพริกอ่ะจริงๆอ่ะมันมี12รสชาติคือเราไปดูที่โรงงานมาแล้วครับแต่ว่า เราอ่ะเลือกไปชิมมาแล้ว3รสชาติที่มันอร่อยที่สุด คือ1เลย แคบหมูต้มยำเพราะว่ามันจะได้มีความกรอบอร่อยมาก อันนี้ก็คือแบบเบสิกเลยนะครับ เบสิกเลย2เป็น แซลมอนผัดพริกแกงแซลมอนผัดพริกแกงก็คือมันจะแบบพอดีครับมันจะไม่จัดเกินไปมันจะพอดีพอดีคือมันจะกำลังอร่อยอ่ะ อีกอันหนึ่งก็คือรสคางกุ้ง คือเป็นเอกฉันท์เลยทุกคนชิมคางกุ้งเสร็จปุ๊บทุกคนโหวตว่าอ่ะให้คางกุ้ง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 วันนั้นชิมประมาณ7คนก็ให้ทุกคนชิม7คน ทุกคนโหวตคางกุ้งหมดเลยสรุปแล้วเราก็ได้มา3รสชาตินี้ครับ และทีนี้เราก็ขายเป็นเซตนะ เป็นเซตก็คือเราจะต้องขายเป็นเซตอย่างเดียวเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราขายเป็นแบบแยกอะฟอร์ดรู้สึกว่าระบบฟอร์ดมันยังไม่เรียบร้อยฟอร์ดเลยรู้สึกว่าอ่ะขายแบบนี้ดีกว่าเอาเป็นเซตไปเลยแล้วจะได้ชิมเลยว่าชอบรสไหนชอบรสไหนถ้าทุกคนอยากชิมรสใดรสหนึ่งอีกทุกคนจะต้องกลับมาซื้อเป็นเซตอีก นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวจะบอกนะครับว่ามันเท่านี้ นี่นะครับ นะครับผม เท่านี้เลย จริงๆ คือพูดถึงอ่ะ ตกใจเหมือนกันนะครับที่เอามาล็อตแรก คือ100บ้าน ทุกคนเชื่อไหมว่า3วันหมด100บ้านก็คือ3วันหมดนะครับและตอนนี้กำลังสั่งมาเพิ่ม100บ้านก็คือ300ออเดอร์โอ้ย100บ้านก็คือ300กล่อง100บ้านก็คือ300กล่องหมดแล้วครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับที่อุดหนุนและล็อต2กำลังมานะครับ อุ๊ย ยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมฝากด้วยนะ จริงๆฝากด้วย และก็มีเรื่องหนึ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังก็คือ300กระปุกใช่ครับอะไรเงี้ยก็คือไม่ได้แบบเป็นเรื่องที่แบบน่าอายเลยนะทุกคนเราขยันเราก็ได้เงินแค่นั้นแหละ พูดจริง เล่าไปอเมริกาหน่อยค่ะอุ้ยก็ดีนะแต่แบบ รู้สึกว่า ไปครั้งเนี้ย แม่เขาไม่กินหมูอ่ะอ๋อ ถ้าไม่กินหมูบอกได้เลยนะครับถ้าไม่กินหมูบอกได้นะ วาสนาแพรรี่อีหลีจริง สั่งแล้วของยังไม่ถึงอ่ะรอก่อนนะครับรอก่อน ตากระตุกข้างซ้ายอ่ะ กลับเร็วจัง กลับเร็วครับเพราะว่าพี่เวดดี้ก็จะไปส่งพอดีเพราะว่าฟอร์ดมาอยู่เนี่ยประมาณอาทิตย์หนึ่งใช่ไหมยังแล้วแบบช็อกโกแลตที่ฟอร์ดซื้อมามันจะละลายนะ มันอยู่นี่มันจะละลาย ทุกคนเป็นประสบการณ์ใหม่ๆมากเลยนะทุกคนเชื่อไหมว่า ขอแม่ๆใจดีสัก5คนไป F ทุเรียนในบ้านฟ้าหน่อยครับตอนนี้เลยด่วนๆนะครับ กลับจันทร์อีกเมื่อไหร่กลับจันทร์อีกเมื่อไหร่ก็รอประมาณ2อาทิตย์ อ๋อมาร์กตาช่วยได้คือจะเล่าให้ฟังนะทุกคนการไปต่างประเทศในครั้งเนี้ยก็คือ ไม่คิดเหมือนกันว่าจะได้ไปเพราะว่า คือมันเป็นอะไรที่แบบ เฮ้ยตากระตุกข้างซ้ายอ่ะ คือมันเป็นอะไรที่แบบไม่คิดไม่ฝันเนาะทุกคนมันแบบ มัน ตากระตุกข้างซ้าย คือมันไม่คิดไม่ฝันคือจริงๆอ่ะฟอร์ดเขียนไว้นะว่าแบบเอ้ยปี คือเคยแบบดูไว้แบบอเมริกาอย่างเงี้ยเอออยากไปว่ะอยากไปสักครั้งอะไรอย่างเงี้ย แบบครั้งหนึ่งเถอะขอไปได้ไหมอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้ไปไหมเพราะอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่จะไปครั้งหนึ่งมันไม่ใช่ง่ายๆเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องงบประมาณเรื่องการทำเอกสารนู่นนี่นั่นไม่ใช่จะเป็นเรื่องง่ายๆเลยนะทุกคนการที่เราได้ไปอเมริกาครั้งหนึ่งถือว่าแบบคุ้มสุดๆแล้วนะครับอันนี้พูดตรงๆเลยนะแล้วเราไม่คิดไม่ฝันด้วยว่าจะได้ไปเราแค่คิดเล่นๆเฉยๆว่าแบบเออเนี่ยอยากไปต่างประเทศสักครั้งแล้วอยากไปประเทศนี้ แล้วทุกคนเชื่อไหมว่าแบบมันได้ไปอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบโอ้โหสุดๆแล้วอ่ะคือแบบเหมือนเราแบบตั้งเป้าหมายไว้แล้วมันประสบความสำเร็จแบบนั้นเลยจริงๆคือมันดีมากคือไปแล้วแบบโอ้โหทำไมมันขนาดนี้วะ10 ปีครับได้10 ปี ใช่แล้วแบบ คือมันสุดๆแล้วอ่ะทุกคนไม่คิดว่าจะได้ไปไง เกิดมาครั้งหนึ่งอ่ะเกิดมาครั้งหนึ่งอ่ะเราแบบได้ไปเราก็โอ้สุดยอดแล้วอ่ะ ใช่แล้วแบบไม่คิดเหมือนกันว่าเด็กคนหนึ่งอ่ะจะได้ไปอ่ะทุกคนแบบ เฮ้ยมันสุดๆแล้วจริง มากๆมากๆใช่ ซื้ออะไรมาฝากพี่แพรรี่ครับไม่บอกครับไม่บอกรอดูเองเลยนะครับวันนี้เดี๋ยวให้แกแต่งตัวเสร็จก่อน เออนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมีอะไรให้เราติดตามนะครับหลังจาก กลับไปบ้านแล้วนะครับก็มีอะไรให้เราติดตามประมาณหนึ่งเลย เดี๋ยวก็จะคุยกับพี่แพรรี่แล้วทีเนี้ย ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ซื้ออะไรให้ตัวเองบ้างคะ จริงๆผมได้ไปผมก็มีความสุขแล้วครับจริงๆจริงๆอ่ะถ้าแบบฟอร์ดพูดตรงๆนะไปนั่นอ่ะไม่ค่อยอยากได้อะไรให้ตัวเองเท่าไหร่จริงๆอ่ะฟอร์ดชอบซื้อของให้ถ้าอันนี้พูดถึงนะในตอนที่ฟอร์ดมีตังค์นะถ้าฟอร์ดมีตังค์ฟอร์ดก็พร้อมที่จะซื้อของให้กับ คนที่เรารักหรือว่าคนที่เอ็นดูเราคนที่ช่วยเหลือเรามาตลอดอันนี้ฟอร์ดเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วว่าแบบถ้าฟอร์ดมีตังค์ฟอร์ดก็จะซื้อให้แต่ถ้าฟอร์ดไม่มีฟอร์ดก็จะไม่ซื้อให้ฟอร์ดก็จะซื้อให้ตัวเองตอนที่อยากได้แต่ถ้าสมมติว่ารู้สึกว่ามันมีแล้วฟอร์ดมีมากแล้วอะไรเงี้ยฟอร์ดก็จะซื้อให้คนที่แบบ ที่บ้าน อย่างนี้ดีกว่าเหมือนพี่แพรรี่แกก็มีของเยอะแล้วแหละแกบอกว่าไม่ต้องซื้อมาหรอกซื้อมาทำไมเปลืองเงินฟอร์ดก็บอกว่าเออฟอร์ดตั้งใจซื้อให้อยากซื้อให้แค่นั้น จริงๆฟอร์ดมีแบบฟอร์ดก็ได้อะไรมาเยอะแล้วแหละจริงๆฟอร์ดแค่อยากใช้ชีวิตให้มันมีความสุขแค่นั้นแหละไม่ได้อยากได้อะไรมากแล้วแค่อยากให้พ่อแม่สบายอยากให้ครอบครัวสบายแค่นั้น เพราะว่าชีวิตฟอร์ดก็ตลอนมาแบบ ใช้ชีวิตแบบ สนุกสนานนะพี่ฟอร์ดไม่ได้แบบใช้ชีวิตแบบไม่อยากให้มันเครียดมากเข้าใจไหมชีวิตฟอร์ดอยากใช้ให้มันแบบชีวิตเราเราก็ใช้ให้มันมีความสุขได้เที่ยวได้อะไรโดยที่แบบเราไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อน ซื้อของให้ยายบ้างหรือเปล่ายายนะครับไม่ได้ซื้อให้เลยยายแค่อยากกินหมาก และพี่แพรรี่ก็จะฝากหมากไปให้ยายนะครับ รู้สึกว่าถ้าซื้อเสื้อแบบแบรนด์มาให้ยายอย่างเงี้ยยายก็คงไม่ใส่ ดูของฝากพี่แพรรี่หน่อยพี่แพรรี่ยังไม่เห็นเลยทุกคนจะเห็นก่อนได้ยังไงอ่ะ ถามได้ไหมนายเจอแม่ครูได้อย่างไร คืออย่างนี้ โอ๊ยไม่บอกดีกว่า ไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวให้แม่ครูบอกเอง ได้ไปงานแบบนี้โคตร โคตรเลยนะครับโคตรคุ้มใช่โคตรคุ้มเลยจริงๆแต่เขาแต่งหน้ายังครับ
อยาก
จะพาไปดู จริงคุ้มมากสุดๆ
เห็นแมวไหมอ่ะ
ทัศนคติดีมากเลยค่ะน้องฟอร์ดเอาจริงเราใช้ชีวิตให้มันมีความสุขก็พอแล้ว อย่าไป ซีเรียสเยอะอย่าไปเครียดเยอะ เครียดเยอะมันจะมีความสุขไหมล่ะ นี่ เท่านั้น เลย แต่งหน้าไปไหนครับก็แกซื้อรถไอ้นั่นไงรถไถไงวันนี้รถไถมาส่ง
เดี๋ยวทำสวนเพิ่ม
วันนี้รถไถมาส่งไงครับก็ต้องแต่งตัวไปรับรถไถไง
เราต้องทำสวนเพิ่ม500ไร่ไม่พอขายแล้วทุเรียน
ใช่ แต่งตัวไปขับรถไถ กินอยู่แล้วจริงๆแล้วไม่อ้วน
หาปัญหาหัวใจกับปกรณ์ดีกว่า
นายเดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้ว
อ้าวปกรณ์ก็ไลฟ์เหรอ
ใช่เดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้ว
อ้าวพี่ก็ไลฟ์เหมือนกัน
เดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้ว ทุกคนย้ายไปช่องพี่ก๊อฟตอนนี้เลย